ครับ
เวอร์
มี luckybear นะครับ วันนี้เราจะมาพาผ่านบอสนะครับ ซึ่งตัวนี้นี่น่าจะเกือบจบแล้วนะครับ มาเรามาดูยังไงลุยกันดีกว่าครับ หมีจะมี NPC มาด้วยนะ ชื่อเมลีน่านะ เริ่มมาอย่า summon ตอนนี้หมี summon เป็นกอบลินออกมา4ตัว5 6ตัวเลยครับ ซึ่งมันสามารถช่วยแทงได้ โอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โหจังหวะเอ้ยเฮ้ยโห ใจเย็นใจเย็น จังหวะดีครับ เฮ้ยแชมป์ลืมโอ้ย ลืมไปมานาไม่มีอ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ย เสียจังหวะหมดเลย จังหวะนี้ครับเห็นไหม skill น้ำแข็งอย่างแรงเลย 3,000 อุ้ย เวนตาย อุ้ยเกือบโดน เพื่อน โหตายหมดแน่เลยเพื่อนเรานั่นไง โหเพื่อนเราก็จะตายเราก็จะตายครับตอนนี้ เฮ้ยต้องช่วยแล้วเฮ้ย โหมันเล่นอัดมุมเพื่อนเราเลยว่ะเดี๋ยวลองช่วยเพื่อนก่อน เดี๋ยวมันจะระเบิดเพื่อนตายแน่เออ อย่าพึ่งเพื่อน เพื่อนตายแล้วครับ ซวยแล้วครับหมีซวยแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหอกโอ้โห เห็นละแต่ว่าตัวกิ้งไม่ได้ เฮ้ยยังไม่ตายว่ะอ้าวโหยกำลังจะพูด ตอนนี้เป็นจังหวะดีครับเรารีบอัดเลยครับ เฮ้ยต้นไม้อะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหดูมันฟัน ไม่เป็นไรครับรอบแรกครับผมเดี๋ยวเรารอบสองครับผม บอสหลังๆโหดทุกตัวครับตั้งแต่ไอเทพสงครามมาคัดแล้ว ตัวตะกี้ก่อนจะมานี่ก็เอเดนลอร์ดแล้วก็ตัวนี้ฮะ น่าจะผ่านอยู่นะครับเพราะว่าเรามีเพื่อนช่วยคนหนึ่งเนาะ ตอนแรกหมีก็ไม่รู้ว่าเรามีเพื่อน NPC นะหมีก็ไปตีอยู่คนเดียวตั้งนานโหมีตาสองตาเกือบผ่านอะแต่ก็ไม่ผ่าน นี่เหมือนเพื่อนจะอมตะนะตะกี้เหมือนเมื่อกี้มันตายแล้วมันก็ชุบชีวิตตัวเองขึ้นมาโหสุดอะ ถ้าอย่างนี้เราเล่นเกมเยอะๆก็น่าจะชนะง่ายๆนะเนี่ย ลุยนะครับผม เดี๋ยวหมีจะทำไกด์สอน ฟาร์ม EXP นะครับแบบชั่วโมงนึงได้ประมาณ150,000เนาะหมีก็ใช้ทำอยู่เนาะ จะไปตี monster ตัวละ1,000แล้วก็มีไปฆ่ามังกรตัวละ80,000ครับแล้วก็ มีอัศวินม้าดำตัวละ42,000แต่ว่าพวกบอสเราจะได้แค่รอบเดียวนะแต่ว่าไอ้ monster เนี่ยอันนี้เดี๋ยวหมีจะ สอนฟาร์มนะครับว่าชั่วโมงได้ตั้ง150,000 soul อะเป็นยังไงเนาะ เริ่มมาครับรอน้องเมลีน่ามาก่อนนะครับนี่มาแล้วลุย ชนะมันให้ได้ครับผม ใกล้ความจริงแล้วใกล้จะจบแล้ว กองทัพกอบลินจงมา ช่วยน้องหมีหน่อย ลุย โอ้กันอยู่แล้วเอากันมากันอยู่ เจอดาบเข้าไปทีนึง เฮ้ยโหน้ำแข็งไม่โดนมันเดินหนีเวรกรรมเสียดายของ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ท่านี้เราต้องหลบนะครับใครจะโดนก็ได้แต่ว่าตัวเราอย่าโดนครับเพราะว่าตัวเราโดนเนี่ยตายเลยครับ ร้องเลยครับโดนท่าของหมีเข้าไป เฮ้ยเราก็เติมมานารอเลยครับรอเผด็จศึก เฮ้ยมันไปฟันเพื่อนเรา เราต้องรีบช่วยนะครับอย่าให้เพื่อนตายเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก เฮ้ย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 พอจะฟันก็จะเอากูตายเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะ เฮ้ยโอ้ยเฉียดหน้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปุ๊บหลบได้ครับผมถ้าเป็นท่าจับบอสแรงมากฮะ เฮ้ยท่าอะไรวะน้องเขาทำอะไรอ่ะน้องผู้หญิงอ๋อปล่อยไปลำแสงเหรอ เอาว่าไงบอสเอาไง โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้ยเกือบตาย ผู้บอสมาหลบน้ำแข็งหมีไม่มีแล้ว เราไม่มีทางเลือกครับตอนนี้เราต้องพลังดาบสู้แล้ว โอ้โหโดนทีเดียวเกือบตาย เฮ้ยเมลีน่ากลับมาตายอย่างนั้นน่ะนั่นไงเตือนแล้ว ชิบหายแล้วตู วิชามีดบินมีกิมห่วงเฮ้ยมันก็มีมีดเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยฮอก หลบได้ครับผมเอ้ย เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ โอ้โหโดน ใจเย็นพี่ใจเย็น เฮ้ยปลาหอกไอ้เว้นกูกินยาแหละ เฮ้ยหลบ โอ้โหหลบไม่ได้ว่ะเฮ้ยมันคอน ยังขายังขายัง ขายังขายัง โอ้ยข้าไม่ไหวแล้ววะ ก็เอาดี โหหลบไม่ทันตายเลย แต่ไม่ไหวแล้วแหละตะกี้ยาหมดด้วย เอ๊ะถ้าเรามี NBC แล้วเก็บมานาไม่ต้องใช้หมาดีกว่า
อืมใช่มานานเก่งนะ
ตะกี้ที่แพ้เพราะว่ามานาเราหมด ถ้ามานาไม่หมดเราใช้ skill น้ำแข็งต่อนะเรียบร้อย ใครรู้บ้างครับว่าเราสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ไหมหมีอยากไปเล่นซามูไรบ้างอะเริ่มเบื่อดาบใหญ่อะเนาะ เผื่อใครรู้ก็บอกหมีนิดนึงนะ เอาละตาเนี้ยแหละ ไม่แกก็ฉันเนี่ยแหละ ลุยครับ เฮ้ย ทำไมมึงทำอย่างนี้วะโคตรเร็วเลยโอ้โห อ้าว โอ้โหนี่ก็เหมือนไม่ได้ลงอ่ะ โอ้โหอย่างนี้เละ โอ้เรียบร้อยเลยเนี่ย เอายังแต่ก็ไม่มีมานาแล้วอะทำไงก็ตายอยู่ดี โอ้โห ตกลงมี NPC ช่วยไหมโอ้แต่จังหวะตะกี้พลาดมากเลยอะ ตอนไปเรียกหมาแม่งเรียกดาบลงจบ เฮ้ย เฮ้ย เอาไปเลยไปแม่งเลยอัดเลยไม่เป็นไรเอาเลยโดนก็โดน ตายซะเถอะเรียบร้อยครับผม กับมอร์กอสราชันต้องสาบนะครับ พอรุ่นมา เหมือนเขาบอกว่าเราโง่อะเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ชักมี่มี่ผู้ใดขึ้นเป็นราชาแห่งเอลเดินได้อีก แม้แต่ตัวข้าเอง อ้าวตายไปซะละ ตายแล้วใช่ไหม หนามกั้นกิน ไม่มีใครเข้าไปยังพฤกษาทองได้อ้าวทำไมเข้าไม่ได้วะ อ้าวเราเก็บครบแล้วไม่ใช่หรอ เอ๊ะ อ้าวคราวนี้มีไอ้นี่มารวมแล้วตอนแรกไม่มีนะ แตะพร ตอนนี้เราก็สามารถที่จะเก็บหลอด
Again.
แหวน Elden Ring ตอนนี้ก็คือ4ชิ้นแล้วนะ ครับ
A moment you were unable to enter the Erd Tree.
ท่านเข้าไปข้างในทองพฤกษาไม่ได้ใช่ไหมเปลือกหนามปฏิเสธท่าน
Are impenetrable.
น้ำแหลมคมที่ไม่อาจจะทำอะไรได้เปลือกของพฤกษาทองที่ปฏิเสธทุกสิ่งภายนอก
Exists without. The only way to stand
หากท่านจะตามหาวงแหวนเอลเดล
and become
ท่านต้องผ่าหนามนั้นไปได้
is to pass the thorns. My purpose
ภารกิจของข้ามีเพียงการนี้
in that very act. So I'd like to
ดังนั้นโปรดเรื่องเดินทางกับข้าอีกครั้งเถิด
flame of
ไปจนถึงเพิงหายนะเหนือเมฆไกลบนยอดเขาแห่งเหล่ายักษ์ที่ปกคลุมด้วยหิมะอ๋อต้องไปไหนกัน
Then
ที่นี่ข้าก็จะแผดเผาพฤกษาทองให้มอดไหม้ได้เสียที
guide you.
และชี้ทางให้ท่านไปสู่เส้นทางของราชาแห่งเอลเดน เหรียญศิลาโรส วางตาสีแดงบนแผนที่แล้ว
Shall I turn
ข้าเปลี่ยนรูนเป็นเพิ่มเป็นพลังให้เล็กน้อย
with me? Your thoughts, your ambition.
เฮ้ยทำไมชุดเราเป็นอย่างเงี้ย จอกศักดิ์สิทธิ์
Shall I turn? Let my hand rest. Share them with me.
มหารูน เราก็มีอยู่แค่รูนเดียว
I wish to journey
โปรดเริ่มทางข้าอีกสักครั้งไปจนถึงเพิงหายนะเหนือเมฆไกลบนยอดเขาแห่งเหล่ายักษ์ ทีนี้ข้าจะได้แผดเผาที่ไหนล่ะ ไม่เธอก็ไม่บอกฉันเลย โอเคครับผม เราก็จะต้องไปหา ดินแดนหิมะนะครับที่พวกเหล่ายักษ์อยู่เนาะ จะเป็นอะไรยังไงเอ่ย ไปตรงไหนวะ เนี่ยเหรอ น่าจะใช่วะ คือข้างนอกมันเป็นน้ำหมดเลยตรงนี้ไม่น่าจะใช่ อ๋อเนี่ยเหรอ แล้วเราจะไปยังไงครับเนี่ยอ๋อเนี่ยเหรอ เราต้องออกทางนี้แน่เลยอะ เราลองไปดูกันนะครับว่าจะไปได้ไหม อ๋อจำได้แล้วที่มันจะมีประตูอ่ะที่มีประตูกับ มีประตูกับ ที่ใส่แท่นอะไรสักอย่างเนี่ยหมีก็จำไม่ได้แหละเราน่าจะเอาไปใส่เนาะ ไปไงวะลืมเหมือนกันละ โอ้ทางตรงนี้คือแบบ บอกตรงนะจำทางไม่ได้ ทางมันแบบโอ้โหยุบยับยุบยับไปหมดอะ เฮ้ยเหมือน monster จะไปหมดแล้วว่ะอย่างนี้เราก็เดินทางสบายแล้วดิ เฮ้ยเฮ้ยตกใจ มันไปทางไหนวะไอ อ๋อพวกนี้กลายเป็นพวกเราละใช่ไหม ใช่ปะ เป็นพวกก็แย่แล้วมันเอาระฆังตีหัวเลยว่ะ ไอเราก็เห็นมันเป่าแต่อะไรแบบเนี้ยปกติมันไม่ถือไม่หรอ ตายละตายละ เราไปทางนั้นยังไงเราจำไม่ได้ว่ะ <gasps> พอเดินลงมาตรงนี้มั้งใช่ป่าวะ อ้าว เฮ้ย อ๋ออยู่นี่เราหาตั้งนาน สรุปไม่จบใช่ไหมไม่จบใช่ไหมก็ไม่อยากทำร้ายหรอก เฮ้ยโอ้โห ไปละ โดนไปป้าบหนึ่ง มันจะมีออกจากเมืองอะแต่จำไม่ได้ว่าไปทางไหนวะ โอ้ยปวดหัวปวดหัวปวดหัว แทนที่จะเคลียร์ลูกน้องให้กลับมีลูกน้องอีกปวดหัวเลยกู แล้วนั่นก็ยิงเป็น F16 เลย มั่วนะเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันวิ่งออกไปยังไงอ่ะ เออประตูนี้แหละใช่ใช่ใช่ มั่วจนได้ดีแล้วมันจะมีอีกประตูหนึ่งแต่ว่านั้นเราวาร์ปไปได้ ไม่เป็นไร อันนี้แหละทีนี้แหละ มีสองที่ โอ้โหบานเลย ไปก่อนนะครับไม่อยากสู้ครับ เอ๊ะมันไปยังไงวะ มันจะมีประตูหนึ่งอ่ะมันจะบอกว่า โอ้ย บอกตรงยอมใจคนสร้างเกมมาก เนี่ยแหละ แต่ตอนนั้นเราไปไม่ได้ตอนนี้ก็ไม่รู้ไปได้เปล่า เนี่ยปกติมันจะเป็นประตูปิดนะตอนนี้เปิดให้เลยดูดิโอเคน่าจะทางนี้แหละ หรือเปล่าวะ คือแบบว่าไม่ได้อยากฆ่าเลยพูดจริงๆโอ้ย โอ้ย เราพลังขึ้นบาลีไป โอ้ย อยากได้แร่ห้าเดี๋ยวว่าจะไปหาเวลาฟาร์มอยู่ น่าจะทางนี้แหละเพราะว่า รอบนอกนครหลวงเพราะว่าตอนแรกมันปิด ในเบือกนั่นอีกแล้ว นั่งเรียกไม่ได้ โอ้โห อุปสรรคเยอะเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ชายใจเย็นพี่ชายไม่เอานะ ไปแล้วจ้า เผานี้เสร็จเข้าไปข้างในก็คงสู้บอสใหญ่น่าจะจบแล้วแหละเนาะ อย่าขวางทางข้า อ้าว What the มีทางออกแต่ก็มีทางขึ้น เอ้าชิบหายแล้ว โอ้โห แล้วทางอย่างยาวเลยครับ โอ้โห เดี๋ยว ขอขึ้นก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยลงมา โอ้ทางไปเลยแหละเนี่ย แดนต้องห้ามนั่นแหละ ก็จบกันไปนะครับสำหรับบอสตัวนี้นะครับ เดี๋ยวหมีจะมาต่อให้จบๆไปเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีนะครับพี่